จะทำให้หน้าคอนแทค
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Thanapha Chindakham เลขที่ สิบเจ็ด อยู่ชั้น ปวช สามทับหนึ่งแผนกช่างยนต์ วันนี้จะมาทำ
กระแสไฟไหล
เรื่องวงต่อวงจรไดชาร์จค่ะ
ในวงมอเตอร์สตาร์ท อยู่ขั้วที่แปดสิบห้า
สายไฟบวกจากแบตเตอรี่ เข้าที่ขั้ว
ขั้วแปดสิบห้า
เอ เอ็ม หนึ่ง ที่สวิตช์กุญแจเมื่อทำการเปิดสวิตช์กุญแจที่ตำแหน่ง on ขั้ว เอ เอ็ม หนึ่ง จะไหลผ่านไปยังขั้ว ไอ จี จากขั้ว ไอ จี เข้าที่ฟิวส์เกตขนาด สิบ แอมป์ของวงจรไดชาร์จ
แปดสิบหก
ฟิวส์เกตขนาด สิบ แอมป์ของวงจรไดชาร์จออกไปยังที่ปลั๊ก สี่ บี ขั้ว สิบเก้า แล้วไปที่ปลั๊ก เอ ซี ซี เอ หนึ่ง ขั้วที่หนึ่ง แล้วไปที่ปลั๊ก A ขั้วที่สอง ที่ขั้ว ไอ จี ของ ไอ ซี Regulator จากขั้ว ไอ จี เข้าที่ฟิวส์ขนาด เจ็ดจุดห้า แอมป์ เอ็ม อี ที จากฟิวส์ เจ็ดจุดห้า แอมป์ เข้าที่ปลั๊ก สี่ เอ็ม ขั้วหนึ่ง แล้วเข้าที่ปลั๊ก A ขั้วที่หนึ่ง ของหน้าปัด
แอมออกขั้วที่สอง ขั้วที่สอง
ไฟออกจากหน้าปัดเข้าที่ปลั๊ก B ขั้วที่หนึ่ง แล้วเข้าที่ปลั๊ก เอ ดี สาม แล้วเข้าที่ปลั๊ก ซี เอ หนึ่ง แล้วเข้าที่ปลั๊ก A ที่ขั้วสี่ ที่ขั้ว L ของ ไอ ซี Regulator สายไฟบวกจากแบตเตอรี่เข้าที่ฟิวส์เมนขนาด หกสิบ แอมป์ เมนเข้าที่ปลั๊ก B ขั้วที่สอง แล้วเข้าที่ปลั๊ก หนึ่ง ดี ขั้วที่หนึ่ง แล้วเข้าที่ฟิวส์ขนาด เจ็ดจุดห้า แอมป์ เอ แอล ที เอส จากฟิวส์ เจ็ดจุดห้า แอมป์ เข้าที่ปลั๊กหนึ่ง ขั้วที่สอง แล้วเข้าที่ปลั๊ก ซี เอ หนึ่ง ขั้วที่สอง แล้วเข้าที่ปลั๊ก ซี เอ หนึ่ง ขั้วที่ห้า แล้วเข้าที่ปลั๊ก A ที่ขั้ว S ของ ไอ ซี Regulator กล่อง อี ซี ยู จากกล่อง อี ซี ยู เข้าที่ปลั๊ก A ขั้วที่สาม ที่ขั้ว M ของ ไอ ซี Regulator สายไฟบวกจากแบตเตอรี่ เข้าที่ฟิวส์ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์ เอ แอล ที
ไฟบวกจากแบตเตอรี่
แล้วเข้าที่ปลั๊ก B ปลั๊ก C ขั้วที่หนึ่ง แล้วเข้าที่ปลั๊ก B ขั้วที่หนึ่ง ที่ขั้ว B ของไดชาร์จ สายไฟบวกจากหน้าปัด เข้าที่ขั้วบวกของแบตเตอรี่ สายกาวของหน้าปัด เข้าที่ขั้วลบของแบตเตอรี่ สายกาวของไดชาร์จเข้าที่ขั้วลบของแบตเตอรี่ เมื่อทำการเปิดสวิตช์กุญแจ ไฟจะแสดงบนหน้าปัด เมื่อทำการเปิดสวิตช์ ออเตอร์ ไฟหน้าปัดจะดับลง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้